สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวหรรษาก็จะมาทำเมนูไข่ตุ๋นไมโครเวฟนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่ทำแป๊บเดียวค่ะ ถ้าแบบใครอยากทานแบบเร็วๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ไม่ต้องนึ่งนะคะ ก็เข้าไมโครเวฟได้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นคนที่อยู่หออยู่คอนโดอะค่ะ ก็สะดวกค่ะ เราจะทำไข่2ฟองนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ สำหรับส่วนผสมและอัตราส่วนนะคะ มาดูที่ใต้คลิปได้ค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ พอตีเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำเปล่าค่ะ พอตี ให้น้ำกับไข่เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะกรองค่ะ กรองเพื่อเราจะเอาฟองของไข่ขาวนะคะ ทิ้งไปค่ะ ไม่งั้นเขาจะไม่สวยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีเมือกของไข่ขาวอยู่นะคะ เราก็จะเอาทิ้งไปค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาตกแต่งหน้ากันค่ะ ก็คือแครอทนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นต้นหอมค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเอา เข้าไมโครเวฟนะคะ ไฟแรง 3 นาทีค่ะ นี่ก็คือไข่ตุ๋นนะคะ หลังจากที่เราเวฟ ไฟแรง 3 นาทีค่ะ วิธีเช็คนะคะว่าเขาสุกหรือยังนะคะ เราก็ใช้ ไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ จิ้มลงไปนะคะ ตรงกลางเลยค่ะ แล้วก็ดูนะคะว่ามีไข่ติดมาไหมค่ะ ถ้าไม่มีไข่ติดขึ้นมาเลยนะคะ ก็แสดงว่าเขาสุกแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เมนูไข่ตุ๋นไมโครเวฟง่ายๆนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ